หรือเป็นใครวะ
ผมโชว์ครับเฮียเป็นเพื่อนผิง ผมมองครั้งแรกก็รู้แล้วว่าเฮียนะใจนักเลง และผมรู้มาว่านักเลง เขาไม่รังแกผู้หญิงกับคนแก่ จริงไหมครับเฮีย
ครบเรียบร้อย
ถ้าครบก็ ลานะครับเฮีย ไปผิง
หนูผิง เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบกลับไปไหนล่ะฮะ คือว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยเฮียเองก็ ไม่ได้อยากได้เงินก้อนนี้จากหนูผิงหรอกนะ
ไม่ได้อยากได้ก็ไม่ต้องจ่ายสิงั้นอั๊วก็กลับได้สิ
เออ ใช่
เฮียหมายความว่ายังไงคะ ก็ไหนเฮียบอกว่าอามาติดเงินที่บ่อนไงคะ
คือเฮียมาคิดดูอีกทีแล้วเนี่ย เราก็คนกันเองอาจารย์เองอีก็เป็นแม่ผัวที่ร้านกงผิง เฮียว่าเรื่องแค่นี้มันก็หยวนๆกันได้นะ คือ ผู้ใหญ่เขาถามเฮียมาเนี่ยว่ามีลูกค้าที่มาเล เขาสนใจสมุนไพรจีนเกรดดีอ่ะ
เฮียตงคะเราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วนะคะ
มันคุยกันสักพักหนึ่งเฮียจำได้เฮียรู้แต่เผื่อว่าหนูผิงจะเปลี่ยนใจยังไงล่ะ ถ้าหนูตัดสินใจจะขายเฮียบอกได้เลยว่าตัวเลขต้องไม่ต่ำกว่า7 หลัก
สมุนไพรร้านกงผิงเป็นของอากงค่ะ พวกเราตั้งใจจะเอาไว้รักษาคน
โอ้ยมันล้าสมัยแล้วนะสมัยนี้มันต้องมีเงินเท่านั้นถ้าหนูผิงมีเงินหนูไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นเลย เฮียว่า หนูลองคิดดูให้ดีอีกทีดีไหม
เฮียครับ ผิงเขาก็เอาเงินมาให้แล้ว ผมว่าเรื่องอื่นๆเนี่ย ให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองดีกว่าไหมครับ
หรือเป็นใครวะ
ผมโชว์ครับเฮียเป็นเพื่อนผิง ผมมองครั้งแรกก็รู้แล้วว่าเฮียนะใจนักเลง และผมรู้มาว่านักเลง เขาไม่รังแกผู้หญิงกับคนแก่ จริงไหมครับเฮีย
ลืมฉันไปเถอะนะอย่ามารักฉันเลยเพราะฉันไม่ใช่คนที่เธอคุ้นเคย ฉันมันไม่ควรจะได้รักใคร ไม่ดีพอจะยังข้างเธอคนนั้นที่เธอเคยรักโลกนี้ไม่มีอีกแล้วเหลือเพียงตัวฉันที่ไม่มีวันได้รักเธอ เข้าใจสักเธอว่ามันคือรักที่ไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนวันเก่า